พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะ พบกับช่องป้าจอยเกษตร 5G คือเก่าค่ะพี่น้อง หลังจากที่เฮาได้ลงคลิปเกี่ยวกับข้าวโพด ข้าวโพดของเฮางามมากๆเลยค่ะ แล้วก็หันมาเบิ่งแตงเฮานำค่ะพี่น้อง ในคลิปนี้พาพี่พาน้องมาใส่ปุ๋ยแตงกันค่ะ ซึ่งทางเฮาก็ได้ลงคลิปเกี่ยวกับการปลูกแตงปลูกถั่วให้พี่น้องได้รับรู้กันนะคะ เกี่ยวกับการเกษตรนี่ก็มีช่องของป้าจอยเกษตร 5G แล้วก็ช่องของน้องจิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อยให้พี่น้องรับชมกันนะคะ แตงของเฮาเนี่ยกำลังจะออกดอกออกผลแล้ว เฮามาเบิ่งว่าเฮาจะใส่ปุ๋ยสูตรใด มันถึงจะทำให้แตงของเฮาเนี่ยดก แล้วก็จับลูกจับหน่วยได้ดีนะคะ เมื่อแตงของเฮากำลังสิออกดอกออกผลแบบนี้ เฮาก็ต้องให้ปุ๋ยบ้างค่ะพี่น้อง เบิ่งหน่วยงอแล้วนะคะ เพราะว่าเขาจะทิ้งช่วงในการใส่ปุ๋ยนะคะ ตอนนี้เฮาก็ได้ปุ๋ยมาใส่แล้วนะคะ พี่น้อง คือปุ๋ยของเฮานี่จะเป็นสูตรนี้นะคะ เพราะว่าปุ๋ยของเฮานี่จะเป็นสูตร 15 15 15 ค่ะพี่น้อง เพราะว่าแตงของเฮาเนี่ยจะออกดอกออกหน่วยแล้ว เฮาก็ต้องใส่เป็นสูตร 15 15 15 นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็บ่มีแต่สูตร 15 15 เด้พี่น้อง ทางเฮาก็ได้รวมใส่กับสูตร 18 12 6 นำนะคะ นี่ ใส่แบบนี้นะคะ พี่น้องของเฮาบางท่านจะทำบ่คือกันนะคะ ตัวนี้เฮาจะผสมใส่เลยค่ะพี่น้อง สูตร 15 15 15 คือสูตรเสมอนะคะ ผสมร่วมกันกับสูตร 18 12 6 เด้อพี่น้อง คือสูตร 15 นี่มันจะทำให้แตงของเฮาเนี่ย จับหมากจับหน่วยค่ะ ส่วนสูตร 18 12 6 มันจะทำให้แตงของเฮางาม ถ้าเกิดแตงงามเนี่ยก็หน่วยก็จะงามคือกันนะคะ การใส่ปุ๋ยแตงเฮาก็บ่จำเป็นต้องใส่หลายค่ะพี่น้อง นี่ใส่ประมาณนี้นะคะ เฮาก็จะใส่อยู่ตรงบริเวณข้างๆต้นของแตงแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้นะคะ ตัวนี้ปลูกแตงในสายน้ำหยดค่ะพี่น้อง จะทิ้งเป็นช่วงๆแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้นะคะ พี่น้อง ทิ้งใกล้ๆสายน้ำหยดของเฮานะคะ เพราะว่าสายน้ำหยดของเฮาเนี่ย มันจะซุ่มบ่ไกลเด้อพี่น้อง ถ้าเกิดเฮาทิ้งไปช่วงไกลๆเนี่ย ปุ๋ยเฮามันจะบ่ละลายนะคะ ต้องใส่ใกล้ๆกับสายน้ำหยดของเฮานะคะ การใส่ปุ๋ยเนี่ย ใส่เสร็จเฮาก็รีบรดน้ำทันทีค่ะพี่น้อง ถ้ามีสายยางเฮาก็เอาสายยางรดน้ำก็ได้นะคะ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นสายน้ำหยด เฮาก็เปิดสายน้ำหยดใส่เลย อ่ะ แบบนี้ค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ เบิ่งแตงของเฮาดกมากๆเลยนะคะ เป็นทุกข้อเลยค่ะพี่น้อง เอาออกบ่เบิดหรอกค่ะ ถ้าเป็นทุกข้อแบบนี้นะคะ ปกติแล้วตามนิสัยของแตงต่องแตงกวาเนี่ยมันจะดกแบบนี้เลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าให้เฮาดูแลดีๆ แล้วก็ใส่ปุ๋ยดีๆนะคะ ขอบอกไว้ตรงนี้เลยว่าการใส่ปุ๋ยเนี่ยจะทำบ่คือกัน ตัวนี้เฮาจะทดลองใส่ปุ๋ยผสมเบิ่งว่ามันจะเป็นแบบใดนะคะ ในใจของป้าจอยคิดว่าต้องได้ผลค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันจะเป็นปุ๋ยสูตรเอาหน่วย แล้วก็เป็นปุ๋ยงามพร้อม ซึ่งทางเฮาจะบ่ใส่ปุ๋ยยูเรียนะคะ การใส่ปุ๋ยยูเรียมันจะเป็นปุ๋ยฮ้อน มันจะทำให้แตงของเฮาเนี่ย ร่วงได้นะคะ เพราะฉะนั้นเฮาต้องใส่ปุ๋ยสูตรนี้ เอาพี่น้องรอติดตามผลงานต่อไปว่าจะเป็นแบบใดนะคะ ปลูกบ่ต้องหลายค่ะพี่น้อง ปลูกเพื่อขายเองนะคะ ก็ได้ลงคลิปให้พี่น้องของเฮาได้รับรู้ถึงตั้งแต่เริ่มต้นปลูกใหม่ๆ การวางสายน้ำหยด ปกติแล้วแตงของเฮานี่จะมีฟางกบนำ คือมันจะทำให้พื้นของเฮาเนี่ยชุ่มตลอดเวลา แต่ในสวนตัวนี้เฮาจะมี มันใกล้ไก่ค่ะพี่น้อง มันใกล้บ้าน ก็เลยปูฟางบ่ได้ เฮาก็เลยกลายเป็นอันว่าแตงจะบ่งามนะคะ ตัวนี้ถือว่าแตงบ่งามเด้พี่น้อง ถ้าแตงงามมันต้องงามกว่านี้ค่ะ เพราะฉะนั้นการกลบฟางเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยสำหรับการปลูกแตงของเฮานะคะ เดี๋ยวปีหน้าคาดว่าจะไปปลูกหม่องใหม่ที่มันบ่มีไก่ค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาใส่ นี่เห็นบ่ ข้างๆ บ้านเพิ่นเลยค่ะ ตัวนี้เป็นบ้านของเพื่อนบ้านค่ะพี่น้อง สวนของเฮาติดอยู่กับบ้านเพิ่นนะคะ เวลาเฮาใส่ฟางจั่งซี้ ไก่เพิ่นจะมาเขี่ยเนาะ แบบนี้ขังกะขังบ่ได้ค่ะพี่น้อง เว้าหลายกะสิผิดกัน <laughs> ก็เลยตัดปัญหาบ่ใส่ฟางกัน <laughs> บ่ใส่เฟืองเลยค่ะพี่น้องนี่ เฮาก็ต้องแก้ปัญหาด้วยการรดดูๆ รดบ่อยๆ รดน้ำดูๆ ค่ะพี่น้อง ใส่น้ำบ่อยๆ นะคะ การใส่ปุ๋ยเฮาจะใส่อยู่อาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็ได้ค่ะพี่น้อง หรือ 10 มื้อต่อหนึ่งครั้งก็ได้นะคะ การใส่ปุ๋ยช่วงที่แตงของเฮาได้รับผลผลิตนี่จะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ นี่ค่ะ สายน้ำหยดของเฮาดีมากๆ เลยค่ะพี่น้อง เฮาจะเปิด ช่วงที่เฮาใส่ปุ๋ยเฮาก็เปิดทุกเช้าทุกเย็นนะคะ เพื่อที่จะทำให้พื้นของเฮานี่ชุ่ม เปิดเช้าเย็นเลยค่ะพี่น้อง ปุ๋ยมันจะได้ทำงาน นี่ลักษณะนี้นะคะ อีก 4-5 วัน คาดว่าจะได้เก็บเกี่ยวแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปชมกันนะคะ ตอนนี้แขนงเขายังแตกบ่หลาย โอ้ย เสียดายเด้ กบฟางบ่ได้ค่ะพี่น้อง เนี่ย ตัวนี้ออกมาแล้วค่ะ ตัวนี้ออกมาแล้วเขาก็จะจับขึ้นแบบนี้นะคะ เนี่ย จับขึ้นแบบนี้ โอเคค่ะทุกคน จับขึ้นแบบนี้นะคะ เบิ่งยอดของเฮา ถ้ายอดเป็นสีลักษณะนี้ ใบบานออกลักษณะนี้ คือแมลงบ่มารบกวนแล้วนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่หน้าแล้งนี่จะบ่ค่อยมีแมลงค่ะพี่น้อง เฮาสังเกตแปลงของเฮานำนะคะ ปลูกแตงในสายน้ำหยดดีมากๆ เลย ในการที่บ่มีหญ้า กำจัดวัชพืชได้ดีนะคะ สำหรับตัวนั้นถั่วของเฮา นี่ข้ามตะข่ายมาเลย <laughs> ถั่วของเฮากำลังงามค่ะพี่น้อง นี่นะคะ มีแต่เกษตรทั้งนั้นเลยจ้ะ แนมออกไปก็จะเป็นข้าวโพดนะคะ ผู้ใดสนใจช่องของทางเฮากะได้มาถ่ายทอดให้พี่ๆ น้องๆ ได้รับรู้กันนะคะ ถึงกับการปลูกแตง ช่องของเฮาจะมีอยู่สองช่องค่ะพี่น้อง ช่องป้าจอยเกษตร 5G กับช่องน้องจิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อย เฮาจะลงคลิปเกี่ยวกับการปลูกแตง ปลูกพริกในกระถางบ้าง พี่น้องสามารถไปรับชมได้นะคะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมโดยดีเสมอมาค่ะ ใส่ปุ๋ยแล้วฉีดพ่นสารกำจัดแมลง แต่ว่าตัวนี้ฮอร์โมนเฮาจะบ่ได้ฉีดค่ะพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้ไปซื้อฮอร์โมนมาฉีดเลย ปกติแล้วเขาจะฉีดเป็นฮอร์โมนพวกที่จับหน่วย จับหมาก จับผลเนาะ หาซื้อตามร้านค้าที่เขาขายการเกษตรก็ได้ค่ะ ถามว่าฮอร์โมนเป็นสูตรใด แล้วแต่เพิ่นสิให้ <laughs> บ่กำหนด บ่จำกัดค่ะพี่น้อง เพราะว่าฮอร์โมนของเฮาเนี่ย ใส่ตัวใดก็ได้ที่สามารถทำให้หน่วยของแตงของเฮาจับได้ดี เพราะว่าช่วงแรกๆ เนี่ยเฮาจะฉีดด้วยฮอร์โมนที่ทำให้งาม ที่นี่พอแตงของเฮาจับหมากจับหน่วย เฮาก็เปลี่ยนฮอร์โมน นี่นะคะ ทางเฮาได้วางสายน้ำหยดไปแล้วก็มีสายยางนำค่ะพี่น้อง ติดสายยางไว้เพื่อที่จะรดช่วงที่ปุ๋ยของเฮาใส่เนาะ ผู้ใดที่บ่มีสายยางก็เปิดน้ำทุกเช้าทุกแลง ระหว่างนี้ก็เปิดวันละสองครั้งก็ได้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าทางเฮาใจฮ้อนนะคะ ก็ต้องใส่สายยางแบบนี้ก็ดีคือกันนะคะ การเฮารดน้ำสายยางแบบนี้ ถ้ารดบ่อยๆ มันจะทำให้ดินเฮาแน่นนะคะพี่น้อง ทางที่ดีเฮากลบเฟืองดีที่สุด เพื่อที่จะบ่ทำให้ดินเฮาแข็งแล้วก็แน่นๆ นะคะ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้หดทุกมื้อเด้ สายยางนี่ เฮาหดเฉพาะที่เฮาใส่ปุ๋ย ผู้ใดที่บ่มีสายยางก็ตามนั้นล่ะค่ะพี่น้อง เฮาก็ต้องเปิดน้ำวันละสองครั้งนะคะ โอเคค่ะพี่น้อง คลิปนี้ขอลาพี่และน้องไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ